ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ดิบสี่ก็จะขอ,อนำเอาความระพฤติจริยาเขามโสดาบันมาพูดกับรรดาท่านพุทธบริษัทตามเวลาที่จำหน่ยหรือว่าเป็นตัวอย่างสำหรับความระพฤติก็ดีความรู้สึกก็ดีจริยาเขา,ามโสดาบันก็ดีดดเป็นอย่างนี้ ็นเรื่องการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ก็จะเห็นได้ว่าเอาเฉพาะเรื่องของนางวิสาาสามาวดีก็แล้วกันจ้เาเรื่องผู้วิสาขาเข้ามาด้วยเกรงว่าเวลาจะไม่พอเฉพาะเรื่องของนางสามาวดีก็เข้าใจว่าเวลาไม่พอเหมือนกันแต่ขอนํามาเป็นตัวอย่างพนนางสามาวดีพร้อมในหญิงห้ารอย ฟังเทศจากนางโคจุตระาซึ่งเป็นทาสรับใช้ซึ่งโคจุตระาไปฟังเทศมาจากสนกข้าพุทธเจา้าแล้วกลับมาเทศให้ฟังเมื่อฟังจบทั้งห้าร้อยคนก็เป็นบสดาบันทันทีเพราะว่าคนเทศเป็นบสดาบันโคจุตระานี่พระพุทธเจา้าทรงยกย่อง ว่าเป็นผู้เลิศในการแสดงพระธรรมเทศนาด้านฝ่ายหญิงหลังจากท่านมาเม่อยู่ในพระราชฐานก็ไม่มีโอกาสจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้เพราะเวลานั้นพระเจา้าเทนพระราชสวามียังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่เคารพยังไม่รู้จักเลย จึงให้คนเจาะช่องน้อยๆตามคำแนะนำของกุตุตระช่องเล็กๆแล้วก็ทำหิ้งไว้ข้างบนว่าตอนเช้าพระพุทธเจ้าพร้อมไปได้วยพระอรหันต์เดินไปไปไ็นบาบตัดบ้านธรรมหาเศรษฐีผ่านพระราชวังทุกคนก็ออกดอกไม้มาวางบนหิ้งเพื่อมองตามช่องน้อยๆพนมมือยอมรับนับืีพระพุทธเจ้าพระ พระพะอาริยส์นี่เป็นญจยญาตอนหนึ่งของพระโสดาบันฉะนั้นท่านที่เป็นระโสดาบันจริงๆเห็นรูปพระพุทธเจา้าคือพระพุทธรูปกด็ดีที่เขาปั้น้วยปูนเขาทำโดยโลหะเขาปั้น้วยดินหรือว่าเขาปั้น้ดยฟางก็ตามหรือเขียนที่กันดายก็ตาม ถ้าเห็นเขาแล้วอดมีใจเริ่อมใสไม่ได้อดยกมือไหว้ไม่ได้แล้วก็ไหว้แบบไม่ไอายคนซะนด้วยใครเขาจะไหว้หือไม่ไหว้ก็ตามฉันจะไหว้ของฉัน <c oughs> ไหว้วยความเลื่อมใสองค์สมเด็จพระสัมมาทัพพุทธเจ้าด้วยความจริงใจอันนี้ตอนหนึง่งเห็นว่าท่าน้เป็นพระโสดาบันมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าจริง การมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก,ก็หมายที่มีความมั่นคงในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยแล้วก็ต่อมาเจนว่าพระโสดาบันไม่มีแต่สินห้ามีกรรมปศิเข้าไปแทรกอยู่มากสำหรับสินห้าเนี่ยบอกว่าไม่ค่าสัตว์ตชีวิตแต่ว่าพระโสดาบันบรรเทาความโกรธ บรรเทามามากๆด้วยยับยั้งความโกรธแล้วให้อภัยง่ายคาว่เาเปรียบเทียบกับสิงข้อที่หนึ่งสิงข้อที่หนึ่งทำแบบนี้ไม่ได้ต้องเปง็นกรรมบทสิบตัวอย่างเห็นด้วยชัดเมื่อคณะเขาบนระา,านานสามาวดีด้วยกันทั้งหมดห้าร้อยกับหนึ่งคนคือมีบริวารน,นะห้าร้อย แต่ท่านสามาวดีหนึ่งเป็นห้าร้อยกําเนงคนถูกนามังคิมันนามงมาคณียากล่าวโทษอย่างหนักทั่งเอางูเข้าไปใส่ในริงเข้าไปเจ้าเทนเมื่อเวลาที่พระเจ้าเทนเสด็จไปห้องข้านาวสามาวดีนามงมาคณียาก็ตามไปด้วยเมื่อพระเจ้าเทนเผลอ อณาบรรนาสาม,มาวดีเผลอก็ดึงเอาดอกไม้ที่อุดในผินอุดรูของผินอุดช่องอุดช่องของผินออกมา,จากเจ้างูเข้าไปอุดทหารหลายวันมันก็มีความเพียรม,มันอยากจะออกมันก็เลื่อยออกมาเพ่นพ่านในห้องของนางสาม,มาวดีนางม,มาคณิยาก็แจ้งบอกว่านี่นางสาม,มาวดีคิดจะฆ่าพระเจ้าเทน ด่าพระน,นางสาม,มาวดีด้วยแล้วก็ว่าพระเจ้าเทงวงโง่เง่าเาตาตุนห้ามแล้วไม่ยอมฟังกลับมาห้องมาห้องของคนที่เป็นศัตรูขอเล่าเจาะอแค่นี้นะความจริงเธอหาเรื่องให้กะน,นางพระสามพระนางสามาวดีอยู่หลายครั้งหลายคราวแต่ว่าเจ้าเทงก็ไม่ยอมเชื่อมาในตอนนี้ชักจะเห็นจริง กับพ่อนาม,มาคันธียา <c oughs> เห็นงูเข้างูงก็ตั้งท่างูธรรมดางูงพิษแต่ว่าถูกเขถอดเขี้ยวแล้วเขี้ยวที่มีน้ําพิษก็ถอดไปแล้วแต่ว่าใครจะรู้ว่าถอดเขี้ยวหรือไม่ถอดเขี้ยวเห็นเข้าก็แผลแบบเบี้ยทาท่าจะกัดพระเจ้าเทนพระเจ้าเทนก็มีความมั่นใจตามที่บรรนางม,มาคันธียามาคันธียาว่า ว่าพน,นางสามมาาดีเนี่ยเป็นชู้กับพระพุทธเจ้าเอาานนั้นเขาหาว่าเป็นชู้กับพระสมณะโคดมหลังจากนั้นก็หาทานยาฆ่าพระเจ้าอเทนเอาเข้ามากัดเห็นชัดนี่ความจริงคนทุกฐานะถ้ากำลังเขาเอากุนศเข้าโดนใจก็สาม,มารถจะทำทุกอย่างได้ แต่ว่าในคราวนี้จะเป็นอกุศลดนใจและเทวดาบันดาลก็ไม่ทราบเป็นเหตุให้พระเจ้าเทงเกิพระนางสามาวดีจัดคิดว่าพระนางสามาวดีกับหญิงคนชาห้าร้อยคิดจะข้าพระองค์แน่จึงมีคำสั่งให้ยืนเรียงแถวแถวหนึ่งตรงหันหน้าไปทางพระองค์ทั้งหมด แล้วก็หยิบธนูขึ้นมาจะยิงร้อยอกทุกคนในลูกเดียวกันคนโบราณนี่มีกำลังมากและก็มีต้องถือว่ามีทิศมากธนูก็เป็นพิเศษตั้งใจตามธรรมดายิงได้แน่นอนห้าร้อยกํลาหงคนเขายิงธนูแน่เมื่อน็นางสามมาวดีเรียกคนทั้งหมดมายิงเข้าแถวและวนานางก็ยินหน้า เมื่อบอก,กบพระเจ้าอเทนบอกว่าถ้าจะยิงเขาโอกาสก่อนค <c oughs> อยหม,ม่อมฉันได้มีโอกาสให้โอวายกับบคุคคลของฉันก่อนพระนางสาเมาวดีไม่สแสดงความโกรธนําพระเจ้าเทนเลยแล้วก็ไม่มีการแสดงความโกรธนับนับนานพระนามาคติยาด้วย <c oughs> ให้โอวาลยกับบรรดาหญิงทั้งหลาย ว่าเธอทั้งหลายจงอย่ากโกรธในพระราชาแล้วก็จงอยา่าโกรธท่านนางมาคันธียาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคําสั่งสอนขงองพระองค์ก็ดีแต่พระอริยสง์ก็ดีที่เรายอมรับนักถือเป็นความจริงและพวกเราบรรดาหญิงทั้งหมดห้าร้อยกําเน่งคน เราก็ไม่ได้เป็นชู้กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่เคยแสดงอารมณ์ฐานชู้สาวกับใครเลย <c oughs> ในเมื่อพวกเรามีความบริสุทธิ์ผุดฟองอย่างนี้พู้เธอต้องหลายจงอย่าหวั่นในความตายให้ถือว่าความตายเป็นปกติธรรมดาของพวกเราถือว่าพวกเรามีกฎข้องกรรมในการก่อน ที่ย้อนหมายผลจึงทำให้รรรมมเราต้องถูกลงโทษเพราะบาปอโุสนส่วนนั้นขอพวกเธอทั้งหลายจงตั้งใจว่าเฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริสฆ์อริยสฆงและจงอย่ากโกรธพระราชาให้อาภัยกับเราในการที่จะฆ่าพวกเราซึ่งไม่มีความผิดและจงอย่ากโกรธพระนามมาคามิยา ที่กล่าวหาผู้เราโดยที่ผู้เราไม่มีความผิดตามนั้นถามว่าทุกคนพร้อมหรือยังในการให้อภัยทุกคนบพร้อมแล้วเจ้าค่ะทำพร้อมแล้วหรือยังในการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และตั้งใจทรงศีลให้บริสุทธิ์ทุกคนบอกพร้อมแล้วร,ละร,ร,ระเจ้าค่ะเมื่อทุกคนพร้อม นางสาวมาวดีก็ให้สัญญาให้พระเจ้าเทนลั่นสอนออกไปได้สอนรัตนูก็ได้น,ะนี่ได้ทั้งสองอย่างพ <c oughs> ระเจ้าเทนก็โกงแล้วก็ยิงทันทีหวังออกคนนางสาวมาวดีและต้องการให้ทะลุทุกคนห้าร้อยกับหนึ่งคนแต่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง <c oughs> ต้องใช้ศัพท์ว่าบังเอิญ ถ้าพูดมากไปกว่านี้คนหลายคนจะลงนรกก็ปไปปรามาสพระพุทธเจ้าเขาใช้ศัพท์ว่าบางเอื่ก็แล้วกันถ้าไม่ใช้ศัพท์ว่าบางเอื่ก็ใช้ศัพท์ว่าอำนาจเดชะบ,บุญบรารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึงถ้าทำในพระอารียสงฆ์ด้วยช่วยบรรดาเทวาดาหรือพรมบรรดาให้เป็นไปตามนั้น เรียกว่าตามพระบาลีท่านบอกว่าเป็นด้วยนัดเมตตาบารมีของหญิงห้าร้อยกําเน็งคนมีพนางสามาวดีเป็นประธานเพราะเวลานั้นตัวเองกําลังจะตายแล้วก็จะตายอย่างไม่มีความผิดแต่จิตของพนางสามาวดีเองยังไม่คิดโกรธพระราชาซึ่งถ้าไม่ใช้ปัญญาในการพิจรารณาเชื่อคนเลวสามอย่างนั้น แล้วก็ไม่โกรดพรนางมาคันธยายกด้วยที่แกล้งแกล้งกับพนางแถมให้อภัยต่างคนต่างทําให้กันยังมีโอกาสให้ไออว้กับบรรดาบริษัทขอกับพนางท่านบอกว่า,าด้วยด้านเมตตาบรมีถ้าว่าอย่างนั้นนะตามบาลีว่าอย่างนี้ก็ไม่ควรจะเถียงบาลีอาจจะมาใช้ศัพท์ว่าบางเออในตอนตอน้นความจริงไม่อยากจะพูดในตอนหลัง แต่ใน,นเมื่อความจริงไม่อยู่ก็ขอพูดใครจะไปไหนเลือกตามทางแล้ตนเองก็แล้วกันเมื่อพระเจ้าเทมปล่อยลูกศรหวังยันให้ร้อยอ,อกคือปักอ,อกคนนางสาม,มาวดีก่อนแล้วก็ตะลุไปถูกคนอื่นลูกศรพอไปใกล้อ,อกเขอามานางสาม,มาวดีแทนจะจิ้มอกกับวกลบกลับจะล่ออกพระเจ้าเทมให เกือบจะแทงอ,อกก็ไม่เจ้าเทนแต่ไม่ทันจะแทงหล่นลองอตรงนั้นพอดีตอนนี้ตามพระบาลีใช่บอกว่าพระเจะ้าเทนรู้สึกตัวท่านมีความคิดพระราชาต้องมีความฉลาดและคนที่เป็นพระราชาเนี่ต้องสั่งสมบรารมีมาดีแล้วตามเรื่องในทศชาติท่านบอกว่าคนที่จะเป็นพระราชาได้ ต้องเคยบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างอดมาแล้วจึงเป็นพระราชาได้คนที่จะเป็นเทวดาหรือพรหมต้องเคยบำเพ็ญบำเพ็ญพรหมจรรย์อย่างกลางมาแล้วจึงเป็นเทวดาหรือพรหมได้เนี่ยคนนี้จะไปนิพพานได้ต้องบำเพ็ญพุทธมจริย์แบบบุกฤิมาแล้วจะไปนิพพานได้เนี่คนที่ทบบจะปเป็นพระราชาทุกองค์ไม่มาจากนรก ต้องมาจากสวรรค์หรือพุทโลกนั่นฉะนั้นบุคคลที่เป็นพระราชาได้ต้องเคยบำเพ็ญบาร,รมีด้านพรหม,มจันทร์ทั้งอย่างอ่อนและอย่างกลางมาแล้วจึงมาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ได้คนที่มีบารมีขนาดนี้เท,ที่ยงโง่เง่าเต่าตนนั้นหาย,ยากฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเทให้สอนให้เข้ามาปักโอ,กโอ,กโอก้ ยิงไปแล้วตามธรรมดาสอนต้องไปข้างหน้าในความจริงสอนนั้นไม่ใช่ไม่เคยใช้ใช้มาแล้วได้ผลทุกประการแค่ห้าร้อยกับหนึ่งองค์ไม่สามารถจะต้านทานไหวทะลุแน่ดยคราวนี้ไม่ถึงอกพนางสามาวดีตรงๆเข้าไปเฉียดนิดเดียวโวก,กลับจะเล่นอกพระองค์ยังมีความรู้สึกว่าแม้แต่ลูกสอนซึ่งไม่มีชีวิตจิตใจ ก็ยังรู้คุณความดีของนางสาวมวดีกับหญิงรับใช้ห้าร้อยคนเรานี่เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจแต่แท้กับมีความโง่เง่าเต่าตุนไปเยื่อเชื่อกับไปเชื่อหญิงอันดภันมีสันดานหยาบหาทางการแกล้งพนางสามาวดี พอมีความรู้สึกตอนนี้ก็ทิ้งลูกสอนทันทิ้งสอนทันทีทิ้งขันสอนทิ้งแล้วจะเข้าไปกราบที่ท่าบรรณาสามาวดีเพื่อขออภยัยนี่คนที่มีความดีมีบารมีจะถึงขนาดนี้นะจะนึกว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงเป็นเมียไม่น่าจะกราบความจริงเวลานั้นท่านไม่ได้กราบเมียของท่านให้กราบความดีของเมีย ท่านยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ทราบว่าเมียในดีเพราะอะไรเขากราบตรงนั้นก่อนกราบตรงเมียก่อนพน,นางสามอวดีท่านก็นแสนดีนั่งลงจับพระหัตถ์ของเจ้าเทนห้ามไม่กราบห้ามไม่ขออาภายอัยเจ้าเทนบอกไม่ได้ฉันมีความผิดท่านจะขอฉันต้องขออาภัยเธอ ถ้าเธอไม่หา้ภาัยฉันฉันจะไม่มีความสุขเลยพระนางสาม,มาวดีก็กราบทูลว่าขอพระองค์ไปเวทาขออภายัยเพื่อโทษกับวิดาของข้าพเจ้าเขาหม่อมฉันพระเยาเทนนั้นทราบว่าพ่อของพระนางสาม,มาวดีนั้นตายไปนานแล้วก็ถามว่าพ่อของเธอตายไปนานแล้วฉันจะขออภัยที่ไหนนางก็ตอบว่าพ่อใหม่ ถามว่าพ่อใหม่คือใครอยู่ที่ไหนนางก็ตอบว่าพระสัปปณโคดงคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเจ้าเท่งก็บอกว่าฉันไม่รู้จะไปยังไงนางก็ขอพรให้นิม,มนต์พระพุทธเจ้ากับพระอริยสงฆ์เข้าม,มาฉันปตฐา,ารในพระราชนิเวศได้เป็นอนว่าพระเจ้าเทิงก็ทรงยอมเอาแค่นี้ก่อนนะเป็นอนุว่า พระโสดาบันไม่ใช่มีแต่สินห้า,หาการบรรเทาความโลภก็ดีบรรเทาความโกรธก็ดีบรรเทาความหลงกด็ดีอยู่ในกรรมบทสิบฉะนั้นพระโสดาบันก็ต้องปฏิบัติในกรรมบทสิบด้วยนี่เป็นที่เห็นชัดอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจริยาของพระโสดาบันหลังจากนั้นเราเห็นว่าพระโสดาบัน นี่เป็นสิ่งข้อที่หนึ่งกับกำหนดสิบก็อบวกกันนะนี่ว่าเป็นสิ่งข้อที่หนึ่งกับกำหนดสิบบวกกันเรับไปแล้วมาสิ่งข้อที่สองกับกำหนดสิบข้อกับกำหนดสิบที่เป็นมโนกรรมข้อที่หนึ่งสิ่งข้อที่สองไม่เถือทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นข้อตนโดยไม่ชอบธรรมแต่สิ่งข้อกำหนดสิบในมโนกรรมข้อที่หนึ่ง ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดนี่ไม่คิดเลยอันนั้นไม่เอาไม่รักไม่ขโมยใครแต่ข้อนี้ไม่คิดเลยถ้าตัวที่ไม่คิดอยากได้ต้องมีธรรมะอย่างหนึ่งเข้าขวางขวาง,งไม่คิดนั่นคือจาคานุสติกรมรทฐานไม่คิดอยากได้ต้องมีราอยากให้เข้ามาทดแทนมาขวาง,งใจไว้ และจิตใจพร้อมจะให้ถ้าสิ่งที่ให้นั้นเป็นคุณเป็นประโยชน์เห็นได้ว่าเมื่อพระพุทธเจา้ากับบรรดาพระอรหันต์หลายเข้ามาฉันในพระราชนเวศต่อมาพระพุทธเจ้าก็บอกว่าการจาเสด็จมาทุกวันก็เป็นไปไม่ได้พระพุทธเจา้าทรงเปิดคนทุกคนให้พันนานสามาวดีเลือกพระองค์ใดองค์หนึ่งมาประจํา พน,นางสามาวดีก็ขอพรพระเจ้าเทนพระเจ้าเทีนอนญาตเจียมได้ดีมนพระอนุนเข้ามาประจำเมื่อพระอนุนเข้ามาแล้วเทพโรรดพระเจ้าเทนไม่ไดทานผ้าสาดกับพนางสามาวดีกับคณะคนละผืนละผืนอยู่แล้วว่าเทศจบทุกนางห้าร้อยกำแน่งคนถวายหมดเลยตาอนนก็รับไป วันหลังก็พระเจ้าเทนิห็นผ้าหายไปเขาให้คน,อนสองผืนต่อมาพระนนชันเสร็จกล่าโมูธนาก็ถวายหมดดิกถวายหมดแล้วตั้งหลายคราวจัดว่าเป็นผ้าตั้งหลายผืนหลายหมื่นผืนไม่ใช่เป็นพันและเป็นหมื่นแล้วเจนว่าหลวงคหมโสดาบันมีทั้งสินห้าและกำหมดสิบพร้อมในการสงเคราะห์พร้อมในการให้ ถ้าเห็ว่าการให้นั่นเป็นบนนุญเป็นกุศลนี่มันดา่างพุทธศาสนิกชนที่พูดอย่างนี้ไม่พวดให้หมดตัว <c oughs> การจริงการให้เขาว่าสโสดาบันไม่ใช่ทุ่มเทไปหมดตัวเอาแค่พอดีพอควรต่อมาก็กล่าวถึงสิ่งข้อที่สาุสาวาทนะตลอดกาลไมสมัช้าใจามันต้องพูดกัน ไม่มีตัวอย่างในระโสดาบันเลยว่าใครจะไปปล้ำระโสดาบันที่เป็นผู้หญิงจะป,ปล้ำเด็ผู้หญิงปล้ำระโสดาบันที่เป็นผู้ชายก็ยังไม่พบไม่รู้มีที่ไหนบ้างมีแต่พรารานมาสิงข้อที่สามกับสิงข้อที่สองบวกกันแล้วก็คุณมีแล้วก็สิงข้อที่สี่บวกกัน เป็ว่าที่สองแล้วก็ที่สามแล้วก็ที่สี่บวกกันได้แก่นางคูจุตรานางคูจุตรานี่เป็นขโมยอันดับหนึ่งขโมยเงินเขาเป็นนางสามาวดีค่าดอกไม้ที่พระเจ้าเทินพระราชทายค่าดอกไม้กับนางสามาวดีวันล,ละแปดตำลึงภาษาวาลีเรียวไปกหาปนญะ เวลานั้นก็นอาบณนะหนึ่งเท่ากับสี่บาทถ้าเวลานี้อย่าเทียบก็เหี่ยหลายพันเกินแปดพันบาทเจ้าพ่อค่าดอกไม้แต่ว่านางกุตราจะาก,การที่จใช้ก็ตอนไปซื้อดอกไม้นอกวงังถ้าสาวสวยหน่อยดีไม่ดีไปแล้วลืมกลับวงังเพราะว่าตามธรรมดาปลาที่ขังในบอ่อ ย่อมไม่เคยเจอน้ำใสในแม่น้ำทางมันแคบถ้าไปเจอแม่น้ำปลาน้ำในแม่น้ำเข้าก็จะเกิดความพืิ้มใจเพลิดเพลินไปไม่กลับหวังเจนั้นต้องใช้นางขุจุตราที่ไเหีิงหลังคอมเยียงหลังคอมเข้าใจว่าไม่มีผู้ชายคนไหนมีความต้องการเพราะความสวยของเธอไม่มี ก็เป็นโอกาสของจุตรธธตระขุตตระนี่เป็นหญิงหลังข้องจริงแหละแต่ว่าปัญญามากในกายก่อนที่จะเป็นปโสดาบันเธอก็ขโมยยักษ์เอาไว้ที่วันนาสีตำลึงตอนน่อแล้กวก็ซื้อดอกไม้มาสีตำลึงพนางสาม,มีรือไขรก็ไม่สามาวดีก็บลึกไขก็ตามไม่ทราบเลยตตมพอพนางขุตตระฟังเทศเจ้าพระพุทธเจ้าจบ เป็นระโสดาบันวันนั้นซื้อมาหมดทั้งแปดตำลึงแต่ความจริงจะจะเฉยๆก็ถามบอกว่าดอกไม้มันถูกไปได้แล้วก็ได้เท่านั้นตา,ามธรรมดาของชาวบ้านที่จะโกงถ้าวันไหนไม่โกง้นมาก็อาจจะบอกด้วยตรงบอกคดคๆแต่ว่าม,มันเหมือนกับตรงเขาถามว่าวันนี้พระราชา ต่เมื่อพน,นาสามาวดีเห็นดอกไม้มากเท่าตัวถามว่าวันนี้พระราชาพระราชทานข่าดอกไม้มากกว่าเดิมหรือเค้าก็บอกว่าเท่าเดิมถ้าคนโกงนะเจะบอกว่าเท่าเดิมแต่ว่าดอกไม้มันถูกเขาขายถูกจริด้มากอย่างนี้ก็ไม่มีใครว่าและไม,ม่ใครจับได้ก็จะกว่าจะจับได้ก็นานั้นแต่ว่าพระโสดาบันไม่ยอมพูดปด จะตัดจะทินาทานไปข้อ,อแล้วเป็นประโสดาบันขโมยทุกวันวันนี้ไม่ขโมยก็แสดงตายข้อ,ขอทินาทานไปข้อเห็นได้ชัดหลังจากนั้นก็มีวาจาสัตว์เป็นจริงข้อที่สี่นายยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกวันได้เงินเท่านี้คือไปกระอาบนะแปลว่าวันนี้หม่อมฉันไปฟังเทศฟังเทศแลวรู้สึกว่าการขโมยเป็นเป็นบาป จึงซื้อมาทั้งหมดไม่แบ่งแล้ววันนี้ไม่เกียดไม่กันนางสามาวดีก็บอกให้อภัยไม่เป็นไรนีบาปเก่าหมดปไปเลยไอ้ที่แล้ว,ลวมาฉันก็ให้อภยัยต่อไปเธอกันไม่สี่กาะวนะก็ได้เพราะซื้อมาแค่สี่กาะวนะมันก็พอแล้วเหลือใช้ส่แต่นางบางเออคุณจตรายก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไไดไไดพระพุทธเจ้าห้าม ไจ้เจนว่ามุสาวาทก็ไม่มีการล,ลักการขโมยก็ไม่มีหมดกันคือสิงข้อดีสองข้อดีสามข้อดีสีส่ครบทนเรื่องการเด่มสุราเดิมเอรัไบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่ต้องกรดกันเกรงความว่าบรรดาท่านพุทธบร,ทริษัททุกท่านอารมณ์ของมโสดาบันจริงๆมีสินห้าบริสุทธิ์ด้วยเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วย มีกำหนดสิเข้าแทรกแซงด้วยมีชีวิตไม่ลืมความตายด้วยช่วยนึกถึงในการทําความดีไว้เสมอถ้าจะพูดมันมีเรื่องพูดมากกว่านี้มีคนอีกเยอะแยะที่เป็นปัโสดาบันปฏิบัติกันกร่วความว่าแค่นี้ก็พอบรรดาานพุทธบริษัททุกท่านเมื่อสวดแรืลุลยลายหนึ่งนาทีก็ขเขาบอกว่าปะโสดาบันจริงๆคืนหนึ่ง มีความเห็นถูกตามคําแนะนําองค์สังส่งพระธรรมคำสังส่งสอนก็สมเด็จพระสัมมาทัตพทธเจา้าว่าชีวิตนี้ต้องตายไม่ลืมความตายแล้วก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจมีสินห้าบริสุทธิ์มีกรรมบสิบริสุทธิ์ มันเท่าความโลภมันเท,า,า,นเทาความโกรธมันเทาความหลงพอสมควรไม่เท่าพระสีธาคามีเมื่อมองดูเวลาหลืเครื่องนาทีสำหรับตอนที่ยี่บสีนี้ก็ขอยุติพระธถรเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดียบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนที่รับฟังทุกท่านสวัสดี